พูดได้เต็มปากว่า นอกจากคนที่ ไม่มีจริงๆนะคะพี่คิดว่า 99% น่ะ เขาติดธงชาติ ปักธงชาติที่หน้าบ้านเขาแทบทุกหลังคาเรือนเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น บ้านเรานะคะไม่จำเป็นต้องธงใหญ่หรือเล็กนะคะมันอยู่ที่ใจนะคะปักธงชาติไว้ที่หน้าบ้านเรานะคะเพื่อแสดงเอกลักษณ์แล้วก็แสดงความเป็นเอกราช
I remember going out of my way.
นะคะ ของชาติไทยเรานะคะก็ เรามาร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอนค่ะพี่อรวีอยู่ที่นี่นะคะก็เป็นคนไทยตัวเล็กคนหนึ่งนะคะแค่อยากส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องทหารไทยทหารกล้าทุกคนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายพลีชีพนะคะ อยู่บังเกอร์แบกปืนนะคะเอาฟ้าเป็นผ้าห่มอยู่นะคะทุกค่ำคืนนะคะอากาศร้อนอากาศหนาวก็ต้องทนนะคะเพื่อพี่น้องเพื่อคนไทยจะได้นอนหลับสบายนะคะเพื่อคนแนวหลังจะได้ยิ้มอย่างมีนอนหลับนอนอิ่มนะคะนอนอุ่นแต่เขาเหล่านั้นนะคะต้องแบกปืนอยู่บังเกอร์นะคะเอาฟ้าเป็นผ้าห่มนะคะทนร้อน หนาวก็ต้องทนร้อนก็ต้องทนนะคะต่อสู้ทุกอย่างนะคะเขาเหล่านั้นเสียสละเราเป็นแนวหลังสิ่งที่เราทำได้คือกำลังใจส่งกำลังใจไปให้ท่านเหล่านั้นนะคะทุกคนเรามาฟังเพลงบ้านเกิดเมืองนอนนะคะเวอร์ชั่นสไตล์พี่อรวีนะคะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะคะ มาร้องกันด้วยกันเลยนะคะบ้านเมืองลูกเอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ เริ่มด้วยกันเลยนะคะเริ่มด้วยกัน มาร้องไปด้วยกันค่ะ บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเพราะอยู่เรา พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานนานเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักกันไว้ให้มั่นคง เชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน คุณอัชราพรนะคะ คุณนายจ้า welcome ขอบคุณนะคะ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักกันไว้ให้มั่นคง เชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ส่งกำลังใจกันเยอะๆค่ะ ส่งกำลังใจกันเยอะๆนะคะ บ้านเกิดเมืองนอนของเราแล้ว